สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดรครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งเป็ดไข่ที่ผมเลี้ยงไว้ครับ มีอยู่ด้วยกัน 7 สายพันธุ์ครับ เป็ดไข่ที่ผมเลี้ยงไว้เป็นเป็ดกึ่งไข่กึ่งเนื้อ แล้วก็เป็ดไข่แท้ครับ มาทดลองเลี้ยงครับ ว่าแต่ละสายพันธุ์สิมีข้อดีข้อเสียแบบใด เพื่ออนาคตกลับไปอยู่บ้านก็มีโครงการสิไปทำปศุสัตว์อยู่ในที่ที่บ้านครับ พอดีผมซื้อที่ไว้อยู่บ้านแฟนจังหวัดสุรินทร์อยู่5 ไร่ครับ ก็มีโครงการว่าสิไปเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัวอยู่บ้านครับ พอดีอยู่บ้านก็มีงัวอยู่ 8 ตัว ฝากเพิ่นเลี้ยงครับ เลี้ยงแบ่งลูกกัน เดี๋ยวผมได้กลับไปบ้านผมก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นงัวไทกี้ครับ เป็นงัวแบบบ้านๆครับ เป็นตัวแม่ทั้ง 8 ตัวครับ สำหรับเป็ดสายพันธุ์แรกก็เป็นเป็ดกึ่งไข่กึ่งเนื้อครับ คือเป็ดบาบารีครับ ที่เห็นอยู่นี่แหละครับกำลังกกไข่อยู่เป็นเป็ดบาบารีครับ ที่ผมทดลองเลี้ยงอยู่ครับ สายพันธุ์ที่ 2 ก็เป็นสายพันธุ์เป็ดไข่แท้ครับ ก็คือพันธุ์กากีแคมเบลครับ ตอนนี้กำลังไข่อยู่ครับ ผมเลี้ยงตั้งแต่ลูกน้อยๆอยู่ครับ สั่งมาจากจังหวัดสุพรรณครับ ราคาตัวละ 25 บาท เลี้ยงตั้งแต่น้อยก็กำลังไข่ครับ ช่วงนี้กำลังถ่ายขนก็ผลผลิตไข่ก็ลดลงนิดหน่อยครับ ก็บ่ถึงกับขาดทุนครับ พอได้อยู่ครับในช่วงนี้ แล้วก็เป็ดพันธุ์พื้นเมืองที่ผมสั่งมาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกอีก 3 สายพันธุ์ครับ ก็คือสายพันธุ์แรกก็คือเป็นสายพันธุ์นครปฐมครับ สายพันธุ์นครปฐม เป็นเป็ดสายพันธุ์ดั้งเดิมครับ สั่งมาทั้งตัวผู้กับตัวแม่ครับ ก็อนาคตสิลองเอามาผสมพันธุ์กันดูครับ เพื่อหาข้อดีข้อเสียเขาเป็นจั่งใด ถ้ามันดีก็บ่ต้องไปซื้อลูกเป็ดเขาอีกครับ เราสามารถเพาะพันธุ์ลูกเป็ดขึ้นมาได้เองครับ นี่ครับ พันธุ์นครปฐมครับ ที่ซูมเข้าไปนี่ครับ ปากเหลืองเท้าเหลืองนี่ครับ พันธุ์นครปฐมครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์ที่สองที่เป็นเป็ด สายพันธุ์ดั้งเดิมเป็ดสายพันธุ์พื้นเมืองก็คือพันธุ์ปากน้ำครับ ตัวสีดำๆนี่ครับ เป็นเป็ดไข่ครับ ส่วนมากก็เลี้ยงแถวแถวชายฝั่ง แถว สมุทรปราการแถว อัมพวาแถว สมุทรสาครสมุทรสงครามครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์บางปะกงครับที่เห็นนี่ครับ คล้ายๆกับสายพันธุ์กากีแคมเบลครับ แล้วก็อีกสองสายพันธุ์สุดท้ายก็ เป็นสายพันธุ์ที่กำลังเป็นกระแสครับกระแสยอดนิยมอยู่ตอนนี้ก็คือ เป็ดอี้เหลียงแล้วก็เป็ดมัลลาดครับ ก็ ลองนำมาทดลองเลี้ยงลองเบิ่งครับ เพื่ออนาคตก็บ่แน่บ่นอนเนาะ ก็ลองมาเลี้ยงลองเบิ่งครับ สำหรับเป็ดอีเหลียงกับเป็ดมัลลาดนี่มีอยู่ประมาณ20กว่าตัวครับ20กว่าตัว ทุกสายพันธุ์ที่เห็นนี่ก็7สายพันธุ์ที่เห็นก็มีตัวผู้ตัวแม่6สายพันธุ์ครับ มีสายพันธุ์กากีแคมเบลสายพันธุ์เดียวที่บ่มีตัวผู้ นอกนั้นก็มีตัวผู้ตัวแม่ทุกสายพันธุ์ครับ คืออนาคตก็อยาก เพาะพันธุ์เองขยายพันธุ์เองครับคือบ่ต้องไปซื้อกับพ่อค้าหรือซื้อกับฟาร์มใหญ่ๆเขาครับ ก็ความฝันก็อยากเป็น เจ้าของฟาร์มเป็ดต้นน้ำครับคือผลิตลูกเป็ดขายเองครับ นี่ก็เป็นความฝันครับแต่ความจริงตอนนี้ก็ คือเลี้ยงเป็ดน้อยเป็ดหยังทดลอง ลองไปก่อนครับ ทดลอง ถ้ามันดีก็ความฝัน ที่ว่านี่ ก็คือสิตอนไปอยู่บ้านพู้นล่ะครับตอนไป เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังอยู่บ้านพู้นล่ะครับถึงสิ ได้เฮ็ดตามฝันจริงๆตอนนี้ก็ทดลองไป เรื่อยๆครับ รวมทั้งก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพร้อมตอน ไปอยู่บ้าน ก็ตอนนี้เก็บงัวเก็บหยังไปเรื่อยๆครับ เก็บมา4 5 6ปีแล้วครับคือวางแผนสิไปอยู่บ้านแน่นอนครับ4 5 6ปีแล้วก็ ซื้อเก็บไว้ทีละตัวสองตัวมีเงินเก็บหมื่นสองหมื่นก็ ไปซื้อไว้ครับซื้อไว้เป็นงัวบ้านเนาะมันก็บ่แพงปานใด มันก็ทนทานต่อโรคพร้อม เลี้ยงเก็บไว้ไปเรื่อยๆครับ สำหรับไก่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ ผมสิเฮ็ดอีก แยกอีก EP หนึ่งครับ ไก่ก็ส่วนมากก็เป็นไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ส่วนมากผมสิเลี้ยงเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ คือมีทั้งตัวผู้ตัวแม่ คือเราสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ผลิตลูกไก่ได้เองครับ คือเน้นพึ่งพาตัวเอง บ่ต้องไปซื้อหรือไปหาลูกไก่จากฟาร์มอื่น หรือต้องไปซื้อกับพ่อค้าเขาครับ คือผลิตได้เอง อยากเป็นคนผลิตต้นน้ำครับ ต้นน้ำทั้งไก่ทั้งเป็ดครับ ทั้งสองอย่างครับ อยากเป็นต้นน้ำ เป็นความฝันครับ ความฝันของผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ